EP สิบ Passive Income จริงไหม ขายภาพมันยากไหม หรือแค่คำโปรยหลอกดาว ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ Podcast ขายภาพไม่ขายฝัน EP นี้บอกเลยว่าเดือดเดือด เพราะหัวข้อนี้หลายคนตั้งคำถาม บางคนเถียงกันในกลุ่ม บางคนเพิ่งเริ่มทำ บางคนทำมาปีนึงแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่า ขายภาพนี่มัน Passive Income จริงไหมวะ คืออยากรู้ว่ามันจะไหลมาเทมาแบบนั่งจิบกาแฟอยู่คาเฟ่แล้วมีเงินเข้าไหม หรือว่ามันต้องหลังขดหลังแข็งยันตีสามแล้วกว่าจะมีคนซื้อเป็นหนึ่งไฟล์ Part หนึ่ง Passive Income คืออะไร ก่อนจะไปตัดสินว่าขายภาพเป็น Passive หรือไม่ มาทวนความหมายของ Passive Income ก่อนครับ Passive Income คือรายได้ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่ต้องทำซ้ำทุกครั้ง เช่น แต่งเพลงหนึ่งครั้ง ได้ค่าลิขสิทธิ์เรื่อยๆ เขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ขายออนไลน์ได้นาน ลงทุนหุ้น ได้ปันผลทุกปี หรือขายภาพถ่ายเวกเตอร์วิดีโอ ผ่านเว็บ Microstock ฟังดูแล้วขายภาพเหมือนจะเข้าเค้านะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดาวกระจายตามมาอีกเพียบ Part สอง ความจริงของ Passive Income แบบขายภาพ หนึ่ง. ทำครั้งเดียว จริง แต่ต้องทำเยอะมาก ใช่ครับ ภาพถ่ายหรือเวกเตอร์หนึ่งชิ้น ถ้าผ่านการตรวจและขึ้นบนเว็บไซต์ได้ คุณไม่ต้องส่งซ้ำ ลูกค้าก็โหลดซ้ำได้เป็น สิบเป็นร้อยครั้ง แต่คำว่าทำครั้งเดียว มันไม่ได้หมายความว่า ถ่ายภาพดอกไม้รูปเดียว แล้วเงินจะเข้าบัญชีตลอดไปนะครับ ในวงการนี้การมีพอร์ตเยอะ เท่ากับโอกาสขายมากขึ้น บางคนมี พัน ภาพ ยังขายได้แค่เดือนละ ยี่สิบ ดอลลาร์ แต่บางคนมี ห้าร้อย ภาพ แต่เป็น niche ที่โดนกลับขายได้เดือนละ สองร้อย ดอลลาร์ ดังนั้นมันเป็น Passive แต่ต้อง Active ก่อน สอง. ต้องอัพบ่อย อัพเรื่อย ถึงจะได้ผลระยะยาว อัลกอริทึมของเว็บ Microstock ก็เหมือน TikTok ครับ ถ้าคุณหายไปนาน ภาพคุณก็จะหายไปจากสายตาลูกค้า ถ้าคุณอยากให้ภาพยังมีโอกาสขายอยู่ ต้องหมั่นอัพพอร์ตใหม่ๆ ไม่ต้องอัพทุกวัน แต่อย่าให้ขาดเป็นเดือน เหมือนรดน้ำต้นไม้ครับ ไม่รด เท่ากับไม่โต เท่ากับไม่ออกดอก เท่ากับไม่มีเงิน สาม. Passive แต่ใช้แรงเยอะในช่วงแรก นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะเลิกกลางทาง เพราะช่วง สาม เดือนแรกขายได้วันละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ บางวันไม่มีคนซื้อเลย แล้วก็เริ่มคิดว่ามันไม่จริงนี่หว่า ความจริงคือ มันจริงครับว่าขายได้ แต่มันต้องใช้เวลาในการปลูกพอร์ต และอ่านตลาด คุณจะเริ่มเห็นภาพว่าขายอะไรดี หลังจากส่งไปแล้ว ร้อยถึงสองร้อย ไฟล์ พอเข้าใจระบบแล้วจะเริ่มไปได้ไวขึ้น Part สี่ แล้วขายภาพ ยากไหม ตอบแบบไม่ขายฝันเลยคือ ไม่ยากแต่ไม่ง่าย เหมือนเดินขึ้นบันได สามสิบ ชั้น ไม่ต้องปีนเขา แต่ก็เหนื่อยอยู่ดี สิ่งที่ยากจริงมี สาม อย่าง หนึ่ง. เข้าใจตลาด ขายภาพไม่ได้แปลว่าถ่ายสวยๆ แล้วจะขายได้ ต้องคิดเผื่อการใช้งานจริง เช่น ภาพคนทำงาน ไลฟ์สไตล์ หรือภาพพื้นหลังกราฟิก สอง. เข้าใจแพลตฟอร์ม ต้องศึกษาว่าแต่ละเว็บมีข้อกำหนดยังไง เช่นขนาดไฟล์ คีย์เวิร์ด โมเดล release เป็นต้น สาม. รักษากำลังใจ เพราะไม่มีใครขายดีตั้งแต่วันแรก ต้องอดทนมองระยะยาว Part ห้า ตัวอย่างจริงจากคนขายได้ มีคนเคยโพสต์แชร์ว่า ตอนเริ่มปีแรกได้แค่ สิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือน ปีที่ สอง ขึ้นเป็น สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์ พอปีที่ สาม ขายภาพ plus vector รวมได้เดือนละ พัน ดอลลาร์ แต่ทั้งหมดนี้เขามีพอร์ต สามพัน ไฟล์ และศึกษาเทรนด์ตลาดทุกเดือน แปลว่ามันเป็นไปได้จริง แต่ต้องลงมือทำมากพอ สรุปสไตล์ไม่ขายฝัน ขายภาพเท่ากับ Passive Income แบบ Delay Passive ต้องทำงานล่วงหน้าเยอะ แล้วจึงเก็บกินผลทีหลัง ไม่ใช่งานที่ทำวันเดียวแล้วรวย แต่เป็นงานที่ทำต่อเนื่อง เท่ากับรายได้ต่อเนื่อง ถ้าคุณชอบถ่ายรูปทำเวกเตอร์ เล่นกราฟิกอยู่แล้ว นี่คือช่องทางหารายได้ที่สนุกและท้าทายสุดๆ แต่ถ้าคุณมาหวังรวยเร็วภายใน เจ็ด วัน ลืมไปเลยครับ